คนที่เพิ่งซื้อบ้านนะครับ ต้องฟังนะครับ คนที่เพิ่งซื้อบ้านต้องฟังนะครับสำหรับใครที่เพิ่งซื้อบ้านนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่เราต้องทำหลังจากเราซื้อขายบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองนะครับ หรือ ที่ดินอะไรก็ตามแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือต้องรีบย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านครับ เช่นเราเนี่ยครับเป็นผู้ซื้อนะครับ เราก็ต้องย้ายชื่อตัวเองเข้าทะเบียนบ้านไวที่สุดนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆนะครับ เราเกิดมีปัญหา บางคนย้ายงานกลางคัน บางคนย้ายกลับต่างจังหวัด บางคนออกจากงานกลางคันอย่างเงี้ยครับ ย้ายที่พักอาศัยภูมิลำเนาว่าง่ายๆนะครับ แล้วต้องการขายบ้านนะครับ ปัญหาเกิดเลยทีนี้นะครับ เพื่อนๆในที่ทำงานผมแล้วก็เพื่อนๆในที่ทำงานของแฟนผมมีปัญหาเยอะนะครับ คนที่เพิ่งซื้อบ้านมาแล้วก็อยากขายภายในปี ข้อกฎหมายมันมีอยู่ว่าถ้าสมมุติเราซื้อบ้านมานะครับ ถ้าเราโอนชื่ออ่าเราย้ายชื่อเราเข้าทะเบียนบ้านนะครับ ครบหนึ่งปีนะครับ จะไม่ได้เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ แต่ถ้าเราไม่ได้โอนชื่อ ไม่ได้ย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านหลังนั้นนะครับ เราจะต้องถือครองอย่างน้อยห้าปี ที่ดินก็เหมือนกันนะครับ เราต้องถือครองให้ครบห้าปี ถ้าเราขายถึงจะไม่มีภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งจะซื้อบ้านได้ไม่ถึงปีอย่างเงี้ย แล้วเราขายนะภาษีเยอะแยะมากเลย ภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีการโอน แล้วก็ภาษีอ่า อ่าเขาเรียกว่าภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆอะนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าผิดสัญญาแบงค์ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษีอ่วม ถ้าสมมุติว่าใครไม่ทำ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งซื้อบ้านรีบเลยนะครับ รีบเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะครับ ชื่อของผู้ซื้อนะครับ รีบเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้าน เพราะว่าเกิดอยู่ดีๆเราจำเป็นต้องขายอย่างเงี้ย ผ่านหนึ่งปีไป เราจำเป็นต้องขายมันก็จะประหยัดภาษีลงอย่างน้อยอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างน้อย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าสมมุติหนึ่งล้านนะครับ ก็เท่ากับ สามหมื่นสามพัน บาท ถ้าสองล้านก็ หกหมื่นหกพัน บาทแล้ว ประหยัดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ช้าไปหลังนึง ตอนนี้ผมก็ยังไม่ขาย เพราะว่าถ้าขายไปก็ไม่มีกำไร เพราะว่าเสียภาษีทั้งธุรกิจเฉพาะ ทั้งภาษีการโอน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าผิดสัญญาแบงก์อีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า อ่า ค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ภาษีเงินได้อีก โอ้โห มันไม่คุ้มกัน เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ รีบย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะครับ ไม่งั้นเนี่ย โอ้โห ขาดทุนเยอะเลยครับ